กับผมนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
กับผมพันตำรวจเอกเชิดชัยโชติสุดรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผมนายสมโชคเสนานายอำเภอสิชลครับ
จุดนี้นะครับจะเป็นจุดสำหรับที่ตั้งของสหกรณ์และจะเป็นจุดรวบรวมน้ำยางสดของเกษตรกรในพื้นที่ ที่จะมาผลิตเป็นยางแผ่นในวันต่อไปนะครับ
ตรงนี้นะครับเมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ เทใส่ถังกลางเพื่อที่จะ ให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่หาค่า ดี อาร์ ซี ตักตัวอย่างไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำยางสดนะครับอ่าได้ครับ นี่คือตัวอย่างในน้ำยางสดในน้ำยางสดหนึ่งร้อยกิโลนี้หาค่า
กับผมเพื่อกระบวนการผสมน้ำกรดน้ำคนให้เข้ากันกวาดฟองออกแล้วก็เสียบแผ่นนะครับจะได้เป็นแผ่นยางนะครับ เมื่อรีดออกมาเป็นแผ่นแล้วเอาขึ้นราวตากยางหรือว่าเทครับตากตากไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตากไว้หนึ่ง ประมาณเฉลี่ยหนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลประมาณ
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกรัม
ณวันนี้แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
สูงสุดขึ้นถึงประมาณเก้าสิบสี่บาทเก้าสิบห้าบาท
ครับ
ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนสามโลร้อยครับ
มองอนาคตที่สดใสดีกว่า
ครับสดใสของยางสวนยางครับเกิดมาจากสวนยางครับพวกชาวใต้นะครับ
ครับผมทุกคนครับทุกคน
ครับครับดีครับดีครับ การบริหารงานคือเป็นของเหมือนของสมาชิกกันเองไม่ได้ไม่ได้พอผลประโยชน์ปลายปีก็สิ้นสิ้นปีก็สามเอ็ดมีนาก็ปันผลให้กับสมาชิกถ้า ปันผลตามหุ้นก็ ลงทุนห้าร้อยหุ้นห้าร้อยก็ได้ หนึ่งร้อย ห้าร้อยได้ห้าสิบบาทนะครับถ้า หนึ่งพันก็ได้หนึ่งร้อยอันนั้นปันผลตามหุ้นแล้วทีนี้ถ้าเฉลี่ยคืนตามธุรกิจสมมุติว่า ผมขายทั้งปี ขายให้เนี่ย หนึ่งพันกิโล ก็ เฉลี่ยคืนกิโลละสองบาทก็คูณสองไปเลยนะครับก็ได้ สองพัน นั่นคือผลประโยชน์ที่เกิดจากสมาชิกในระบบสหกรณ์ครับ
ในส่วนของ ความพร้อมมาตรการ ในส่วนของ
ยาครับ ทำเพื่อกับ โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมกำลังนวด
นายกรัฐมนตรีและคณะค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เครือข่ายสถาบันเกษตรกรระดับจังหวัด เป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
ครับ ขอกราบสวัสดีนะครับท่าน เศรษฐาทวีสิน ผมบรรจงกิจบุญโชติ ประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกร ระดับประเทศการยางแห่งประเทศไทย ตลอดสามเดือนนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีผู้ที่เกี่ยวข้อง ท่านทำเดินหน้าไปเลยครับท่านทำถูกต้องแล้วครับทีนี้มาเรื่องที่จะต้องขอท่านนะครับ หมดวาระหมดอายุไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม นะครับปีนี้ซึ่งใช่ครับซึ่ง ท่านจะต้องไปพิจารณาในคณะกนยไม่ทันแล้ว นะครับทีนี้ต้องพิจารณาในคณะรัฐมนตรีซึ่งเรื่องนี้เราได้ยื่นเครือข่ายระดับประเทศ
ก็ดีใจครับที่ได้มาเพราะว่าตั้งใจจะมาอยู่แล้ว แต่ว่าจังหวะก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ต้องต้องยังไงตามทีพอราคายางดีแล้วก็อยากจะมาฟังความคิดเห็นว่าจะสามารถทำยังไงให้มันดีอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับ รัฐบาลเรามีความตั้งใจจริงครับที่จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับไม่ใช่ในมิติของการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของน้ำมันปาล์มหรือว่าเป็นเรื่องของแน่นอนครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องยางพาราก็ตามทีนะครับ เราเป็นประเทศมหาอำนาจของยางพาราเราคุม การผลิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยางพาราทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของยางเถื่อนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่แค่ไปสั่งการเฉยๆว่าห้ามนำยางเถื่อนเข้า มันมีอีกหลายๆมิติที่ทางรัฐบาลต้องช่วยกันทำไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวไม่ใช่ว่าแค่กระทรวงการคลังที่โดยกรมศุลกากรเป็นผู้ควบคุมการนำเข้า หรือว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงทางสถาบันทหารเองก็มีส่วนช่วยในการที่จะสกัดยางเถื่อนที่จะเข้ามานะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ รถบรรทุก จะเข้ามาทางด่านสังขละ พอเข้าไม่ได้ก็ไปที่แม่สอดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถส่งสัญญาณไปให้ ทั่วโลกทราบว่าไม่มียางเถื่อนมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการให้ความมั่นใจว่าจำนวน supply ที่อยู่ในตลาดเนี่ยจะน้อยลงไปพอจำนวน supply น้อยลงไป แน่นอนครับราคายางขึ้นนะครับแต่ของพวกนี้คนที่อยากทำผิดกฎทั้งหลายก็ยังอยากจะมีอยู่เราก็ต้องทำงานกันอย่างกันอย่างเข้มงวดและต่อไปนะครับก็จะพยายามทำให้ราคายางดีต่อไปครับขอบคุณครับ
มีพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆที่จะ นำเสนอกับท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติม
เป็นที่ ทราบกันว่ากำลังอยู่ในขั้นเตรียมการประกาศ แต่ว่าในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ย ยังมีในส่วนของพื้นที่ที่ทับซ้อนพื้นที่ทำกิน นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ที่มีสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งอยู่ในมือ แต่ว่าโดน ทางเจ้าหน้าที่สำนักอุทยานเขาบอกว่า อยู่ในแผนประกาศของอุทยาน รวมถึงพื้นที่ที่เป็น เอกสารสิทธิที่ดินนสสามก ในหลายพื้นที่ นะครับหลายแปลง ที่อุทยานประกาศทับ ขออนุญาตนะครับพอดีผมมีหนังสือเป็นเอกสารที่ยื่นไปแล้วนะครับ